ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของ และสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ขบวนที่ สี่สิบ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพครับ สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ